ที่ให้ต่อชีวิตผมหนึ่งหมื่นบาทขอบคุณครับ ผมจะไล่ใช้หนี้ ทุกๆเจ้าที่ติดสองร้อยสามร้อยค่าน้ำค่าไฟ ก็แค่นั้นแหละจะเหลือตั้งห้าพัน
ที่ขอนแก่นชาวบ้านที่ได้รับเงินก็ไปรอถอนเงินที่ธนาคารตั้งแต่เช้าค่ะ มีกลุ่มผู้พิการบางคนที่มีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดไปลงทุนขายสลากขณะที่ผู้สูงอายุหลายคนก็บอกว่าดีใจขอบคุณรัฐบาล
ขอให้คุณพระคุณเจ้านะคุณคุ้มครองนะคะ
อืมแม่โครงการเพิ่นดีบ่
ดีมากเลยค่ะ
อยากได้อีกบ่ครับแม่
อยากได้อีกไหมค่ะ
เงินหมื่นเฟสแรกที่มีการมอบให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี้นะคะ ก็จะแบ่งโอนเป็น สี่ วันค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ ยี่สิบห้า กันยายน จะเป็นกลุ่มคนพิการแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีเลขคนบอกเอาไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน
ดีใจกับทุกคนด้วย
บางส่วนก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกๆหลานๆ อย่างคุณลุงชาวจังหวัดอ่างทองท่าน